น้องเป็นยังไงครับ เรื่องอ่าชี้แจงตรงนี้แล้วก็จบตรงนี้เด้อพี่น้องเด้ออ่าเรื่องตกเวทีไม่มีผลกระทบอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นการแค่ว่ากระโดด กระโดดจากที่สูงลงมาเฉยๆเพราะว่าน้องไม่อยากไปยื้อไปแย่งไปไปต้าน พอเขาดึง เขาดึงน้องก็เลยกระโดดลงเลยนะครับ คันแต่ว่าคันบ่ดึงคันไปต้านแต่เกิดว่าเขากระชากอะดีบ่ดีน้องก็สิล้มหรือ กิ่ง ครับดีว่าลูกมีปฏิภาณไหวพริบในการเอาตัวรอดก็อ้าวคือไม่ต้านแรงเขาก็คือดึงไปตะก็เลยโดดลงตามเขา แต่อ่า มาเรื่องนี้มากกะกระสุนนิดน้อยครับพอกับพอมาถามลูกมาสอลูกแล้ว ก็ก็รู้สึกว่า ศูนย์อยู่กับกระเทยกระเทยโสโครกสองคนนั่นนะครับ ก็คือเอาเอาอย่างทาโร่ติปลาหมึกเส้นบอกพี่น้อง ก็ หยิบมาสิมาป้อนใส่ปากน้อง ก็เลยว่าเอาอะไรคิดจังไหนสิมาป้อนนักแสดงหน้าเวทีเอา ขนาดใส่ถุงมาใส่อย่างมาเขาต้องมาล้างมือเขาต้องมาพ่นแอลกอฮอล์ก่อนเนาะเขาจังสิกินได้อันนี้คุณเป็นใคร <laughs> คุณเป็นใครแล้วคุณสะอาดแค่ไหนเห็นไหม คุณเมาแล้วคุณไม่รู้ไปจับอะไรมาบ้างถึงไม่จับอะไรมั่งคุณล้างมือมาแบบสะอาดก็ตามก็คุณเป็นใครล่ะคือลูกกับบ่หูเขา ขนาดพ่อสีป้อนพ่อก็ยังบ่กล้าป้อนลูกเขาก็คงจะความสะอาดอยู่ตรงใดนะพี่น้อง สิพยายามป้อนลูกหลายเทื่อสิยัดใส่ปากดึงจับแขนลูกไว้สิป้อนลูกหลายเทื่อ ลูกก็พยายามมา ยิ้มสู่แล้วก็ปฏิเสธโดยการที่แบบว่าเออ หยิบมาสิป้อนเขาขึ้นนั่นแหละ ครับนั่นก็คือ แต่ก็ยอมรับว่าลูกลูกลูกแก้สถานการณ์เป็นคือคือปฏิเสธแบบสวยงามไม่ให้เขาหน้าแตกก็คือจับป้อนเขาคืน ครับโดยความอยากเอาความชนะอยากเอาความชนะคือกูต้องทำให้ได้นะแม่กูต้องทำให้ได้กูต้องได้ซีนนี้ประมาณนั้นแม่พี่น้อง แต่สิพยายามยัดให้น้องให้น้องกินให้ได้แต่น้องบ่กินน้องก็อ่ะโอเค คืออันนี้คือคือยอมรับเลยว่าคอมเมนต์พ่อพ่อกะทิคิดบ่ออกปานนั้น ลูกก็หยิบเอารับเอาแต่คือเพื่อไม่ให้เขาเสียกำลังใจคือจะป้อนเขาคืนเพื่อให้เขามีความรู้สึกดีขึ้น แต่แล้วมันบ่ยอมมันก็สิพยายามป้อนให้ได้จากหนึ่งคนมาเป็นสองคน ครับ ก็พยายามยื้อดึงลูกลงดึงลูก แล้วก็สิให้ลูกนั่งแล้วก็สิป้อนลูกให้ได้ประมาณนั้น แต่ว่าดีลูกเฮาเออเป็นคนฉลาดป้อนเขาขึ้นแล้วเขายังบ่ยอมปุ๊บอ่าในเมื่อเขาชาเขาก็ดึงกระโดดลงดีว่าตรงนั้นมันเป็นช่องเหล็กแดงเนาะพี่น้องเนาะเหล็กแดงกันอยู่ ครับลูกก็เลยดึงลง ครับค่ะสรุปแล้วก็คือลูกไม่เป็นไรนะครับลูกไม่เป็นไร ลูกไม่เป็นไรถามว่าตกใจมากไหมก็ไม่ได้ตกใจมากเพราะลูกก็ ก็ก็ก็พอสู้แรงเขาได้อยู่เพียงแต่ว่า อ่ำคืออยากให้มันจบ ด้วยสวยงามก็คือกระโดดลงเลย ครับก็ก็ก็นี่ก็จะเป็นบทเรียนสำหรับทุกๆคนนะครับ คือไม่ไม่ไม่ได้เจอเฉพาะหยองนะครับ ทุกคนเจอมาหมดนะครับ นักศิลปินทุกคนเจอมาหมด ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นนางเอกหรือเป็นพระเอกนะครับ ทุกคนเจอสถานการณ์นี้มาหมด แต่น้องก็เคยเจอเจอหลายเทื่อครับ แต่แต่ก็คือมันเรื่องว่าดึงชุดกระชาก ดึงชุดกระชากนี่ก็เคยเจออยู่ครับบ่แม่นบ่เคยเจอ แต่ตอนนั้นน่ะก็ลูกก็บ่ได้ ก็คือ คนอื่นเขาก็ก็บ่หยาบบ่มึนเนาะมีมีสองคนมือขึ้นน่ะหยาบมึน ครับหยาบมึน คนอื่นในเมื่อลูกไม่ให้ความร่วมมือเขาก็เอาโอเคก็ปล่อย ปล่อยก็ไป แต่มันขึ้นนี่คือต้องการซีนนั้นให้ได้ประมาณนั้นไหมพี่น้อง
รักแล้วไม่แก้ได้ไหม อย่าไปน่ารักกับใครอีกนะไอ้เต้าของใจ น้องเคยผิด น้องเธอวันหวานใจ กดความน่ารักเอาไว้เท่านั้นเดียวฉันละลาย